สมใจอยากไหนจะพาพี่หลงไปเที่ยวไหน ไหน ไหน จะพาพี่หลงไปเที่ยวไหน แม่ อยากจะพาพี่หลงไปเที่ยว โอ้พี่หลงพาหนูไปเหรอลูก โอ้ยตายแล้วตายแล้ว พี่หลงอยากไปเที่ยวพี่หลงอยากไปเที่ยวเอาเอาเจ้ากลับคืนเอากลับคืนครับจะพาพี่หลงกลับคืน พอแลนก่อนพอพอไปก่อนพอไปก่อน เออเออเออปุ่นน่ะ จูงพี่หลงเที่ยวครับอยากมาแต่ดุนแล้ว พอพอถอดโซ่ผมเนาะ เอาเอาบ้านครับพาพี่หลงกลับบ้าน เออพาพี่หลงกลับบ้านมามามา กลับบ้านครับกลับบ้านครับพอเลื่อนออกสิล่ะ เขาสิจูงกัน เอาเดินเล่นแค่นี้พอเดี๋ยววันหน้าค่อยเดินใหม่มา พอไปแล้วพอไปแล้ว
เฮ้ยอย่าไปต่อใหม่มาเลยมาเนี่ยเอา
ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกันครับกลับบ้านกัน โอ้ยอยากพี่พาพี่หลงมาเล่นวาซาน เอาเอา เอาอยากจูงพี่หลงโอ้ย มือใดก็มีแต่อีพ่อจูงดาวบ่ได้จูงจากมือวาซานไปจูงเองเลยไป ไปจูงพี่หลงเองเลยเด้อ โอ้เก่งเก่งเก่งพาเดินเล่นแล้วก็พากลับบ้านครับ ไปครับไปเอาเข้าที่เข้าที่พอแล้วเดินแค่นี้พอออกกำลังกาย เดินแค่นี้พอ ปลูกไผ่ปลูกมันเออเจ็บโซ่พี่หลงไว้ เออจับไว้เดี๋ยวพี่หลงสิแลนหนีพี่หลงสิไปไล่รถเขา